สวัสดีวันนี้เราอยู่กันที่ยูเนียน ตอนเช้าตอนบ่ายๆเราไปสวนจตุจักรกันมา ไปกับเพื่อนรุ่นดึกดำบรรพ์ชื่อพลอย คนนี้คนนี้ใส่ถุงเท้าอยู่นะคะ
ไม่ฉันต้องใส่ถุงเท้า
ถุงเท้าอยู่นะกำลังพยายามใส่ยัดไม่ลง เท้าใหญ่เกิน นะคะเป็นเพื่อนซีกันเลยค่ะ รักกันมากค่ะ แล้วก็ไปซื้อรองเท้าให้พลอย สีแดง จากหกร้อยห้าสิบเหลือเท่าไหร่วะ
เหลือ
เหลือห้าร้อยเก้าสิบเนี่ย
เหลือ เออ
นี่เป็นรถมาเนี่ยไปต่อต่อเองต่อเองกับมือ เจ๋งไหมล่ะ
อืมเจ๋ง
นี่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 
พอแล้วเจ๊ เจ๊จะถ่ายอะไร
แต่เราจะไปไหนต่อ เออเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว ไม่อยากกลับเลยอ่ะพรุ่งนี้กลับหอแล้วอ่ะขี้เกียจอ่ะ
พอแล้วเจ๊พอ
ไปกินนี่มา หมดแล้วลุงหมดแล้ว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  ดูเดี๋ยวดูคน คนไม่มีเลย คนไม่มีเลยเหรอ คนน้อยมาก
ได้เห็นเธอตอนดูดูรองเท้า
เราอัดกันโจ่งแจ้งมากเลยแหละ
อืม
วันนี้เราไม่ได้ของอะไรเลย ได้กำไรมา อ่ากำไรได้กำไรมาร้อยหนึ่ง
เออคุ้มมาก
สวยสวยเฮ้ยมันก็อยากหนึ่งนาทีไม่อยากจากเลยอ่ะไม่อยากกลับหอเลยเหงา
ไปเรียนกับพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเทอมจะไปเรียนที่มอกรุงเทพแล้วจะเป็นนี่เออเป็นเด็กนักศึกษานักศึกษามอกรุงเทพ
เด็ก
<laughs> ไปแล้วนะบ๊ายบาย